ได้ตัดริบบิ้นเพื่อเปิดงาน IT Day and Job Fair สองพันยี่สิบห้า อย่างเป็นทางการได้เลยค่ะ
ห้า ปี เราปรับตั้งแต่เรื่องของหลักสูตร ตั้งแต่สำนักศึกษาทั่ว ขอให้การจัดงาน IT Day และ Job Fair สองพันยี่สิบห้า นั่นหมายความว่าองค์ความรู้ด้านวิจัยของมหาวิทยาลัยโดยคณะหรือหลักสูตรสำคัญคือหลักสูตรด้าน ด้านไอการที่จะเปิดโอกาสให้นิสิตได้พบกับผู้ประกอบการโดยเฉพาะบริษัทชั้นนำรวมถึงเรื่องของอัตโนมัติต่างๆ
เทคโนโลยีมัลติมีเดีย และคอมพิวเตอร์ของ เปลี่ยนระหว่างผู้บริหารมหาวิทยาลัย คณะ และผู้แทนบริษัทกล่าวต้อนรับและเปิดงาน IT Day and Job
ทุกท่านตลอดจนนิสิตรวมถึงเรื่องของอัตโนมัติต่างๆ บริษัทก็อาจจะเจอเพชรของหน้าไอทีผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ที่จะมีเฉพาะร้านกาแฟ
ทีมซอยก็สโมสร
อย่างมากนะครับ เดี๋ยวผมขอบคุณ
ที่ปรึกษาคือท่านรองศาสตราจารย์ดรปริวัติฤทธิเดชนะคะโฆษณาแฝงในซีรีส์วายที่มีผลต่อการรับรู้ทัศนคติที่ปรึกษาคืออาจารย์พิษณุรักษ์ปิตาทสังนะคะผลนะคะ อาจารย์ที่ปรึกษาคืออาจารย์อังคณาพรหมรักษาค่ะ และงานในวันนี้ค่ะท่านอธิการนะคะก็ ขอบพระคุณค่ะ
ความรุนแรงที่ปรากฏในสื่อทิชา สองพันยี่สิบห้า ครับผมเอ่อแนวคิดเนี่ยที่ผมเลือกทั้งเรื่องการเล่าเรื่องตัวละครหรือการเอ่อวิเคราะห์ความรุนแรงภายสอดแทรกในเรื่องด้านจิตวิทยาและร่างกายครับ
แอปที่จะบอกว่ามาหางานครับทวิตเตอร์จะมีงานได้งานครับแล้วก็ในเมื่อมีงานใหม่สำหรับคนที่เขาสมัครเข้ามาแล้วก็ เพื่อว่าเป็นคนไทยครับว่า
หยิบขวดน้ำกิน
ใช่ครับที่เป็นน้ำท่วมตอนปีหกห้า แล้วก็ความชื้นของดินครับ
คิดตั้งแต่ตอนก่อนโควิดนะอาจารย์ไม่ไม่ส่งเลย ของคุณได้อะไรบ้างเอาโชว์
เพื่อให้คนมันแพ็คง่ายได้ง่ายๆอาจารย์ว่าสวยนะแสงดีแล้วก็
พอมันมีคนที่ไปมากเท่าไหร่เฟซไปเท่าไหร่เฟซก็ตามมาอย่าง คุณเก่งมากเลยนะ เรื่องเสียงชาวบ้านแล้วผมก็ต้องไปดูเรื่อง
ใช่แกงส้มต้มยำด้วยค่ะจำหน่ายในประเทศแล้วก็มีส่งออก ค่ะ เรามีสวน ไม่เยอะค่ะ
หยิบใส่ส้มตำได้สบาย
สบายเลยค่ะหนึ่งซองแกง
หมุนซุหมองซุบอนเอาโลด คนเยอะละ
ตัดง่ายไหม
ตามที่เราเสริมสำหรับการจัดงานในวันนี้นะคะ ชื่อก็บอกว่าเป็น IT Day จริงๆเลยเป็นกิจกรรมเปิดบ้าน ไอ ที ของเราก็คือ คณะวิทยาการสารสนเทศนะคะ นอกจากจะมีกิจกรรมทางด้านของการเปิดบูธในการรับสมัครงาน รับสมัคร เด็กสหกิจศึกษานะคะ ก็ยังมีกิจกรรมในการที่เราจะ ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของหลักสูตรนะคะ และนอกจากนี้ในช่วงบ่ายนะคะ บริษัทต่างๆนะคะ ที่เป็นบริษัทชั้นนำทางด้าน เทคโนโลยีสารสนเทศก็จะขึ้นให้ความรู้กับเด็กๆของเรา เพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้ทราบถึงตลาดแรงงานนะคะ นอกจากเด็กๆแล้วเนี่ยอาจารย์เราก็จะได้ทราบถึงตลาดแรงงานในปัจจุบัน ความต้องการตลาดแรงงานในปัจจุบัน เพราะสิ่งเหล่านี้มีความจำเป็นและสำคัญมากค่ะ ในการที่เราจะนำมาปรับปรุงในเรื่องของหลักสูตรก็ดี หรือว่ากิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กๆเราต่อไปด้วยค่ะ มีบทบาทเป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่าอย่างมหาวิทยาลัยมหาสารคามไม่ได้อยู่ในใจกลางของประเทศไทยอย่างกรุงเทพมหานคร เพราะฉะนั้นเด็กๆบางคนจะเข้าถึงเทคโนโลยีอาจจะไม่ได้เต็มที่นะ การที่เราจัดกิจกรรมเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นการเชิญบริษัทชั้นนำเนี่ยให้มาในพื้นที่ของเรา และสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากบริษัทก็คือว่าความต้องการเขาทุกวันนี้คืออะไร เทคโนโลยีมันไปได้ไกลและไปได้เร็ว เพราะฉะนั้นเราต้องรู้เท่าทันเทคโนโลยีค่ะ พอเรารู้เท่าทันเทคโนโลยีนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องมาใช้ในการปรับปรุงในเรื่องของกิจกรรมหรือหลักสูตรเราเองให้สอดคล้องกับความต้องการ ไม่ใช่แค่เป็นหลักสูตรเพื่อรองรับเด็กในประเทศนะคะ ตอนนี้เรามีความร่วมมือในต่างประเทศด้วย เพราะฉะนั้นอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าเราน่าจะมีเด็กอย่างเช่นจากประเทศประเทศจีนมาเรียนกับเราค่อนข้างมากขึ้น เพราะฉะนั้นหลักสูตรของเราต้องทำให้ทันสมัยอยู่เสมอค่ะ
ของรัฐบาลไปแข่งขันในต่างๆ
การยกระดับของเราหลังจากจริงๆก่อนหน้านะคะ เด็กๆของเราเนี่ยมีการส่งผลงานเข้าประกวด และเข้าระดับประเทศเยอะแยะนะคะ ค่อนข้างมาก แต่หลังจากยุคโควิด มันทำให้การประกวดต่างๆของเราค่อนข้าง drop ลง ตอนนี้เหมือนเรากลับมาสตาร์ทใหม่ ปีที่แล้วเราก็เริ่มมีการพัฒนาเด็กขึ้นมาแล้วส่งเด็กเข้าไปประกวด สายนิเทศศาสตร์นี่ได้รางวัลมาเยอะแยะเลยค่ะ ตั้งแต่ระดับภูมิภาคแล้วก็ระดับประเทศ ในขณะที่สายวิทยาการคอมพิวเตอร์สายไอทีเนี่ยก็เริ่มขยับ ออกไปนะคะ เพื่อมีการประกวดมากขึ้นและนอกจากนี้เลยยังได้รับเชิญจากประเทศจีนนะคะ ให้ส่งผลงานเด็กเราเข้าประกวดด้วย เพราะฉะนั้นกิจกรรมพวกนี้จะเป็นกิจกรรมที่เป็นการเสริมหลักสูตร แล้วก็นอกจากนั้นเสริมเด็กเราเองค่ะ ให้เกิดความเชื่อมั่นในความรู้ความเชี่ยวชาญที่ตัวเองมี ให้เชื่อมั่นในหลักสูตรที่ตัวเองได้เรียน ให้เชื่อมั่นในความรู้ที่ตัวเองได้รับการถ่ายทอด เพื่อออกสู่โลกกว้างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตลาดแรงงานก็ดี หรือก่อนที่จะออกสู่ตลาดแรงงานก็ก็คือการออกไปสู่ตลาดของการแข่งขัน เพื่อฝึกให้เด็กเราให้เกิดความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราฝึกเด็กเราอย่างตอนนี้เราก็เริ่มจากวงแคบๆก่อนก็คือการประกวดภายใน จริงๆ อย่างเมื่อกี้ที่เห็นรับรางวัลบนเวทีอ่ะจริงๆมีเก้าหมวดนะคะ แต่เนื่องจากว่าผลงานเด็กที่เข้ามาเสร็จเนี่ยถ้าเกิดไม่ถึงมาตรฐานที่ให้ ก็คือเด็กก็จะไม่ได้รางวัล เพราะฉะนั้นก็เลยมีแค่เด็กในสี่หมวดเท่านั้นเองจากเก้าหมวดที่เข้ามา เพราะฉะนั้นตอนนี้เด็กเริ่มมีความกระตือรือร้นแล้วค่ะว่าผลงานที่เขาทำในรายวิชาก็ดี ผลงานที่เขาทำเป็น last project ก่อนจบการศึกษาก็ดีเนี่ยมันเป็นมาตรฐานที่จะเข้าสู่ตลาดแรงงานได้แล้วหรือยัง นี่คือสิ่งที่เป็นวัตถุประสงค์ อีกอย่างหนึ่งของเราในการจัดงานในวันนี้ค่ะ ก็คือเสริมสร้างศักยภาพ สร้างความเชื่อมั่น แล้วก็สร้างสรรค์ให้เด็กได้เจอกับบริษัทที่เป็นบริษัทชั้นนำจะได้รู้ว่าตลาดแรงงานเนี่ยเขาต้องการอะไร และสิ่งที่ตัวเองมีเนี่ยตอบโจทย์ตลาดแรงงานแล้วหรือยังค่ะ
จริงๆการจัดงานในวันนี้ถือว่าเป็นงานที่ดีมาก โดยเฉพาะการที่จะให้นิสิตของเราที่เรียนทางด้าน ไอ ที ได้มี ได้เห็นนะครับบริษัทต่างๆที่มาจัดงานในวันนี้ โดยเฉพาะการเห็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ทางบริษัทได้นำมาออกบูธนะครับ แล้วก็ ขณะเดียวกันเด็กของเราเองที่เรียนจบทางด้าน ไอ ที ทางด้านสื่อต่างๆนะครับ ทางด้านที่เราจัดการเรียนการสอนในคณะวิทยาการสารสนเทศก็จะได้ นะครับก็จะได้พบกับบริษัทนะครับ โดยเฉพาะบริษัทที่มาออกบูธนะครับ แล้วก็ และที่สำคัญก็คือเรามีการจัดการเรียนการสอนที่ในแต่ละหลักสูตรที่ถือว่าเราให้ความสำคัญโดยเฉพาะศาสตร์ทางด้าน ไอ ที เองเป็นศาสตร์ที่เรามองว่าเป็นศาสตร์ที่สมัยใหม่และไม่ตายด้วยนะครับ แล้วก็จะมีการต่อยอดอย่างต่อเนื่อง วันนี้นะครับเราได้เห็นในเรื่องของบริษัทเทคโนโลยีต่างๆ เด็กเราก็จะบางคนที่เรียนอยู่ในหลักสูตรต่างๆ ก็จะได้ ได้เห็นแนวทางของบริษัทเทคโนโลยีต่างๆ ได้นำไปต่อยอด ขณะเดียวกันเด็กที่จะจบไปก็จะเห็นว่าสิ่งที่ตัวเองได้เรียนมานั้นสามารถที่จะไป ทำหลายๆอย่างได้นะครับ นั่นคือสิ่งที่เราคิดว่างานนี้เป็นงานที่เตรียมความพร้อมให้กับนิสิต และที่สำคัญคือ การที่บริษัทต่างๆ ได้มาออกบูธในการที่จะเปิดให้เด็กได้สมัครงานนะครับ ก็จะเป็นโอกาสดีที่เด็กเก่งๆจะได้ทำงานร่วมกับบริษัทชั้นนำของประเทศโดยเฉพาะด้านไอที ต่อยอดกับบริษัท ซึ่ง เราเองได้ต่อยอดกับบริษัท อย่างเช่นของบริษัทเบคอมเอง เรามีการทำความร่วมมือกัน แล้วก็มีการจัดตั้ง ห้อง ในเรื่องของห้องระบบของ Cyber Security ในมหาวิทยาลัย อันนี้เป็นการต่อยอดอันดับแรกๆนะครับ ต่อมาอีกหลายบริษัทเองเรามีพยายามทำความร่วมมือกับบริษัททั้งของ เอ ดับเบิลยู เอส ของระดับโลกนะครับ แล้วก็ยิปอินซอยที่เราทำความร่วมมือร่วมในการที่จะผลิตให้ผลิตนิสิตของเรา แล้วก็จัดการเรียนการสอนโดยเอาบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญของบริษัทได้มาร่วมกับเรียน ร่วมในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะครับ ก็จะทำความร่วมมือนะครับกับบริษัทต่างๆ เพื่อจะทำความร่วมมือทางวิชาการร่วมกัน แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนอาจารย์บุคลากรร่วมกันนะครับ ในการที่จะไปทำงานร่วมกับบริษัทนะครับขณะเดียวกันบริษัทเองก็ส่งบุคลากรมาช่วยในการจัดการเรียนการสอนให้เราเพื่อที่จะ ก้าวไปกับความการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีด้านไอที
สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
สวนสัตว์ขอนแก่น